FirstX-Map มุมและเส้นขนาน นะครับ ก็เริ่มจากหัวข้อแรกก่อนเลย คือก่อนที่จะเป็นมุมได้นะครับ มันก็ต้องมีองค์ประกอบสองอย่าง ก็คือจุด และเส้นตรงนะครับ อันนี้นะครับเป็นเบสิกที่แบบว่าเราจะมา recap หลายคนเข้าใจผิดในเรื่องนิยามของพวกเรขาคณิตต่างๆ จุดคือนี้นะเอาไว้บอกตำแหน่งนะเส้น ก็คือจุดแบบเนี้ย อย่างนี้ก็คือจุด A เส้นตรงครับ มันจะมีความยาวไม่จำกัด ก็คือเส้นตรงมันจะยาวไม่จำกัด ลักษณะของเส้นตรงก็คือเป็นหัวลูกศรสองฝั่ง ถ้าเป็น รังสีอะ รังสีจะเหมือนเส้นตรงแต่ว่าจะมีปลายลูกศรแค่ฝั่งเดียว และถ้ามีความยาวจำกัดจะเรียกว่าส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงเนี่ยนะครับจะมีความยาวจำกัด ลักษณะก็คือเป็นเส้น มันจะมีจุดอยู่ปลายด้วยนะครับ อันนี้คือจุดรังสีจะมีจุดแค่หนึ่งจุด แต่ถ้าส่วนของเส้นตรงจะมีจุดสองจุดโดยที่ความยาวจำกัดคือมันยาวแค่นี้มันจะยาวไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วในขณะที่ รังสีเป็นหัวลูกศรก็คือมันสามารถยาวต่อไปเรื่อยๆไม่จำกัดเส้นตรงมันก็ยาวได้ทั้งสองฝั่งความยาวไม่จำกัดนะครับ ต่อไปนะผมก็มาเข้าเรื่องมุม ในเรื่องของมุม มุมเนี่ยนะ ก็จะมีเรื่องขององค์ประกอบของมุม ก็คือมันก็จะมีจุดนะ แล้วก็รังสีสองเส้น อันนี้เนาะเป็นจุด อันนี้เป็นภาษากรีก เรียกว่าเซตา เอาไว้บอกขนาดของมุมนะ องค์ประกอบของมุมก็จะมี อันนี้ครับผมจุดยอดมุมอันเนี้ยนะครับก็คือจุดเขาจะเรียกว่าจุดยอดมุม และก็รังสีสองเส้นเนี่ย เขาจะเรียกว่าแขนของมุมนะ ประมาณนี้เนาะ มุมนี่มีมุมอะไรบ้าง เริ่มจากมุมที่คืออย่างนี้ครับ ไอระนาบอันนี้ทวนนิดนึง อันนี้แกน x อันนี้แกน y จากเรื่องคู่อันดับและกราฟ อันนี้คือ90องศานะ หนึ่งฝั่งอ่ะเขาบอกว่าตรงเนี้ยเท่าเนี้ยคือ90องศา แปลว่าถ้าเราจะวงรอบหนึ่งของทั้งหมดอ่ะ ก็คือ360องศานั่นเอง ก็คือเอาง่ายๆอ่ะ ก็คือว่า วงกลมหนึ่งวงอ่ะ ในเรื่องของมุมอ่ะก็จะมีความยาวของมุมทั้งหมด360องศานะครับเราก็จะไล่ไปเรื่อยๆตามขนาดของมุม เริ่มจากอันแรกก่อนนะคือมุมแหลม เนี่ยนะครับคือมุมแหลม มุมแหลมอ่ะจะมีขนาด ก็คือไม่ถึง90องศาอันเนี้ยคือมุมแหลม น้อยกว่า90องศา ต่อไปนะครับผมอันนี้คือมุมฉากครับ มุมฉากก็คือมุมทำการตั้งฉากกันแบบนี้นะครับจะมีขนาดของมุมคือ90องศา ต่อไปครับผมอันนี้นะครับคือมุมป้าน มุมป้านจะมีขนาดของมุม90องศา มากกว่า90องศา แต่ไม่ถึง180นะ มุมแหลมนี้มากกว่า0นะ มากกว่า0องศานะ ถ้าขนาดของมุมเท่ากับ180องศา ก็จะเรียกว่ามุมตรง ก็คือขนาดจะมากกว่า180องศา แต่ไม่ถึง360องศานะเอ้ยโทษทีขอโทษนะพูดผิด มุมตรงขนาดจะก็เท่ากับ180องศา แต่ถ้าขนาดของมุมมากกว่า180องศาอย่างอันนี้ เขาจะเรียกว่ามุมกลับ มุมกลับคือจะมากกว่า180องศาแต่ไม่ถึง180แต่ไม่ถึง360องศา แต่ถ้ามันวนครบรอบก็คือ360องศาไง ถ้ามันวนครบรอบอันเนี้ยนะครับก็ถือว่าจะมีค่าเป็น360องศานะครับก็คือเราก็ไล่ตามวงกลมตรงนี้เลยนะ ก็ตามเงื่อนไขถ้ามัน ไม่ถึง90ก็คือมุมแหลมเท่ากับ90คือมุมฉาก มากกว่า90คือมุมป้าน180คือมุมตรงมากกว่า180คือ มุมกลับประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวขึ้นหน้าใหม่แล้วกันนะก็คือเราจะเข้าเรื่องเส้นขนานแล้วนะครับ เข้าเรื่องเส้นขนาน เขียนตรงนี้เลยก็ได้เข้าเรื่อง เส้นขนาน เส้นขนานอะคืออะไร คือเราจำได้ไหมที่เราพูดในเรื่องของเส้นตรง เส้นตรงคือเป็นเส้นแบบนี้ แบบนี้เนาะ เส้นขนานคืออย่างนี้ครับ ก็คือเส้นขนานคือ เส้นตรงสองเส้นที่มันไม่ตัดกันนั่นเอง เส้นตรง มันคือเส้นตรงสองเส้น ที่ไม่มีวันตัดกันนะครับ ที่ไม่มีวัน ตัดกัน อันนี้ก็คือเส้นขนานนะครับ ถามว่า เส้นขนานนี้เราต้องรู้อะไรบ้าง ก็คือเรื่องของเรื่องนี้เลยนะ เรื่อง สมบัติของเส้นขนานนะครับ เรื่องนี้เลย ก็คือเรื่องของ สมบัติของเส้นขนาน ในเรื่องของสมบัติของเส้นขนานน่ะก็มีหลายข้อนะ สมบัติข้อแรกนะครับ สมบัติข้อแรกก็คือว่า มีเส้นตรงครับ อันนี้คือเส้นตรงนะ เอาใหม่ อันนี้คือเส้นตรง แล้วมีเส้นที่ตัด มีเส้นเส้นหนึ่งตัดอย่างนี้ เขาบอกมาว่า ให้มุมนี้เป็นมุม A ให้มุมนี้เป็นมุม B เขาบอกว่า เส้นตรง เนี่ย ถ้ามีเส้นตัด มุมตรงข้ามจะเท่ากัน อย่างในรูปตรงนี้นะครับ ก็คือมุม A กับมุม B จะมีค่าเท่ากันนั่นเอง ต่อไป ข้อ2ครับ เขาบอกมาว่า เล่นกับเส้นตัดเหมือนเดิม ถ้ามุมมันอยู่ฝั่งเดียวกับเส้นตัด เราจะกำหนดใหม่ อันนี้คือ A อันนี้คือ B มุม ที่อยู่ ด้านเดียวกัน จะรวมกัน เท่ากับ180องศา อย่างอันเนี้ย A บวก B เท่ากับ180องศา ต่อไปครับ ข้อ3ครับ เราจะเริ่มเข้าสู่เรื่องของเส้นขนานแล้ว ก็คือมีเส้น2เส้นขนานกันอย่างนี้ แล้วก็มีเส้นตัด ชึบ แบบนี้ เขาบอกมาว่า อย่างนี้ครับ สมมติว่ามี A B C D เนาะ เขาบอกมาว่า มุมภายนอกอ่ะมุมภายนอกคือมุมที่อยู่ภายนอกเส้นขนาน ก็คือมุมตรงเนี้ยนะครับมันอยู่นอกเส้นขนาน อยู่ในโซนเส้นขนานคือตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อความเข้าใจ E F G H ก็แปลว่าอย่างนี้นะครับถ้าเราเข้าใจถูกนะก็คือมุมภายนอกก็คือมุมที่อยู่ภายนอกเส้นขนานก็จะมี A B G แล้วก็ S นะ A B G S ก็คือมุมภายนอก และก็ C D E F ก็คือมุมภายใน นะครับ ต่อไปนะผมข้อ4นะครับ ข้อ4นะครับ เป็นเส้นขนานเหมือนกัน แล้วก็มีเส้นตัดเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ อันนี้ให้อันนี้เป็น A ให้อันนี้เป็น B นะ A กับ B ก็คือเป็นมุมเป็นมุมที่ อันนี้นะครับเป็นมุมที่อยู่ภายในเส้นขนานนะครับเป็นมุมภายใน แต่อยู่คนละเส้น อันนี้นะครับ A กับ B ตรงนี้เขาเรียกว่ามุมแย้งนะ ก็คือ อยู่ภายในเส้นขนาน อยู่ภายในเส้นขนาน สมบัติของมุมแย้งคืออยู่ภายใน เส้นขนาน แต่อยู่คนละเส้น และอยู่คนละฝั่ง คือมีสมบัติ3ข้อนี้นะครับจะเรียกว่าเป็นมุมแย้งอย่างรูปตรงนี้นะครับ A กับ B เป็นมุมแย้งนะครับ A กับ B เป็นมุมแย้ง A และ B จะมีขนาดมุมเท่ากันนั่นเองนะครับ เพราะว่า A และ B เนี่ยเป็นมุมแย้งนะครับ มุมแย้งก็คือตามคุณสมบัติเลยอยู่ภายในเส้นขนานอยู่คนละเส้นนะอย่าง A อยู่เส้นล่าง B อยู่เส้นบน A อยู่ฝั่งซ้าย B อยู่ฝั่งขวาตรงตามคุณสมบัตินะครับถือว่าเป็นมุมแย้งนะครับก็ขนาดของมุม2มุมนี้นะครับก็จะมีขนาดเท่ากันนั่นเองนะครับ และก็สุดท้ายแล้วนะครับผมสุดท้ายแล้วสมบัติสุดท้ายของเส้นขนานแล้วนะครับ ก็คือข้อสุดท้าย มีเส้นเหมือนเดิมนะฮะมีเส้นเหมือนเดิม แบบนี้ ให้อันนี้เป็น A ให้อันนี้เป็น B เขาจะเรียกมุมตรงนี้ว่ามุมสมใน คือมุมที่อยู่ตำแหน่งเดียวกัน แต่อยู่คนละเส้น A กับ B มีขนาดเท่ากัน เพราะว่า A กับ B เป็นมุมสมในกัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อันเนี้ยนะครับผมก็คือ FirstX-Map ในเรื่องของมุมและเส้นขนานนะ ก็เราก็พูดในเรื่องของจุดและเส้นตรงมุมต่างๆนะครับผม แล้วก็ สมบัติของเส้นขนาน 5 ข้อนะครับ ตามนี้เลยครับ